สวัสดีครับ ผมติ๊กเปอร์ติสยินดีต้อนรับเข้าสู่ขับลดน้ำหนักเพราะรักเมีย วันนี้จะมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งวิตามินที่สำคัญมากคือ B เท่ากับเบิร์น ลองติดตามกันดูนะครับ ประโยชน์ของวิตามิน B ช่วยให้เราได้รับพลังงานจากอาหารที่เรารับประทาน เพราะด้วยวิถีชีวิตที่เร่งรีบ เราต้องแน่ใจว่าเราช่วยสนับสนุนเมตาบอลิซึมเพื่อผลิตพลังงานจากสารอาหาร ได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันให้ทันต่อความต้องการของร่างกายไหมครับ มารู้จักวิตามิน B กับกลไกทำงานกันนะครับ ในกระบวนการผลิตพลังงานจากอาหารของร่างกายจำเป็นต้องใช้วิตามิน B 6 ชนิดนะครับ ประกอบด้วย วิตามิน B1 B2 B3 B7 B9 และ B12 เพราะอาหาร เช่นโปรตีนจากเนื้อนมไข่ คาร์โบไฮเดรตและไขมันต่างๆที่เรากินเข้าไปต้องอาศัยวิตามิน B ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในกระบวนการเมตาบอลิซึมเพื่อสร้างพลังงานคือแปลเป็นสารอาหารเข้าสู่ระบบเซลล์ด้วยนะครับ อ้อกันลืมชอบก็ฝากกดไลค์ถูกใจฝากกดแชร์ กดกระดิ่งติดตามรับข้อมูลและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลองมาสังเกตตัวเราเองนะครับว่าขาดวิตามิน B กันไหม เพราะถ้าร่างกายขาดวิตามิน B จะมีอาการเหล่านี้ อ่อนเพลีย ชา ตามนิ้วมือ นิ้วเท้า มีความรู้สึกไวต่อความเจ็บปวดเพิ่มขึ้น ท้องผูก เบื่ออาหาร หัวใจเต้นเร็ว แสบตา ตาไม่สู้แสง น้ำตาไหล มุมปากแตก หรือปากนกกระจอก จมูกและหูอักเสบบ่อยๆ เพราะถ้าเรามีอาการเหล่านี้ รีบดูแลตัวเองด่วนเลยนะครับ เราควรทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ควบคู่กับการเสริมวิตามิน B และออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากติ๊ก